โอเค พิธีเปิด World 2020 ที่เพิ่งผ่านมานี้นะครับ ผมเห็นมาหลายคอมเมนต์บอกกันมาเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นพิธีเปิดที่แย่ที่สุดเลย ต้องบอกก่อนว่าไอตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยกับชาวคณะนักพากย์หรือว่าทีมงานนั่นเองนะครับ คือผมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือแบบ hype มากคือแบบตื่นเต้นมากเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าทีวีที่พวกเราดูกันเนี่ยคือแม่งไม่มีรีโมทเว้ยจออ่ะมันมืดแบบชิบหายเลยคือมืดมากเอาง่ายๆนะครับผมจะลองทำให้ดูว่ามันมืดขนาดไหน คือมันมืดมากแล้วคือผมพยายามแก้ไขกับ Moon Falling ทอนซันเฮียโก้ เรสเลตคือทุกคนนักพากย์นะครับมาแก้ไขปัญหาทีวีที่แม่งมีปุ่มเดียวนะครับเป็นสมาร์ททีวีที่มีปุ่มเดียว และไม่มีรีโมทซึ่งไอ้ปุ่มนั้นเนี่ยแม่งไม่สามารถที่จะเข้าไปในโหมด setting แล้วก็ปรับ brightness ได้นะครับ ผมกับชาวคณะนะครับก็ดูกันด้วยความแบบตื่นเต้น แล้วดูแบบว่าเฮ้ยแม่งปีนี้คือสุดยอดแห่งพิธีเปิดแล้วนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะมีคำถามนะครับว่าเอ้ากูก็ดูว่ามันดีนี่หว่าสำหรับพิธีเปิดในปีนี้ทำไมทุกคนนะครับชาวลีกถึงมองว่ามันเป็นพิธีเปิดที่ห่วยแตกนะครับ ผมก็ลองมานั่งรีวิวดูภาพที่เขาแคปมานะครับซึ่งก็เห็นแล้วนะครับว่าแม่งช่อง7จริงๆ คือแบบแม่งโคตรงานเผานะครับ วันนี้นี่ผมจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในสภาพ condition หรือว่าสภาพแวดล้อมที่แบบปกติในการรับชมแล้วกันนะครับ
这巅峰之战
และนี่คือจานบทสรุปของการเล่นแข่งขันมา10
就在此地凝聚。
กว่าปี ที่นี่
2020全球总决赛，
นี่คือ Worlds 2020ได้เวลาที่จะ
我们为之所向无穷。
take over พูดจริงว่าท่อนนี้คือแบบเชี่ยมันโคตรขนลุกอะ ไม่ได้ปวดขี้นะครับตื่นเต้นจริงๆคือตอนเปิดตอนเขาดาวนะครับผมกับชาวคณะคือแบบโอ้แบบ อ้าวอ้าวจริงๆคือแบบเคเปิดจอนะครับในบนตึกของเซี่ยงไฮ้นะครับ intro fist bump นะครับของ Riot แล้วก็เปิดมาด้วยศิลปินจากจีนนั่นเองนะครับผม KDA
挥舞手中的丽日，我的名字你了解，脑海里盘旋深蓝灰。
เอาจริงตอนดูนี่ผมคิดกับตัวเองนะว่าทำไมเขาถึงเอาเพลงเดิมมา perform เอามาเล่นอะแล้วก็เปลี่ยนแค่ภาษา มันไม่ได้อะไรปะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> มันไม่ได้ความ peak อะไรอะสมมติถ้าเป็นแบบเช่นFrozen อะไรเงี้ย Let It Go เอาศิลปินทุกภาษามาอยู่บนเวทีเดียวกันคือแบบจะสุดยอดมากกว่านี้แต่นี่คือภาษาจีนอย่างเดียวเลยมันก็ดูเฉยๆอะนะส่วนตัว และท่อนที่มอไซค์ดูคติคันนี้มานะครับ ผมกับชายคนนั้นในห้องคือแบบเค ไม่เอาแล้วว่ะแม่งแบบโอ้เยี่ยเอ้ยอะไรอย่างนี้มาเลยครับ KDA อัลบั้ม2 โอ้ my god <laughs> เก็ตไหมว่าเวลาดูในจอที่มันมืดอะนะครับมันดูเท่นะคือแบบมันจะเห็นแบบไฟแล้วเราจะไม่ได้สนใจเรื่องของเงาเลยเพราะว่าไม่มองไม่เห็นไงแต่ว่าพอเวลาดูในจอปกติที่ผมดู stream เป็นประจำเนี่ยคือแบบ โอเคไม่มีทั้งเงาไม่มีทั้งเฉดไม่มีทั้งคือมันดูไม่ดีเลยดีกว่าสำหรับในสายตาผมนะ <laughs> โอ้ลอยลอยเพื่อน
뜨거워 언제나 don't get burned. 넘쳐 흘러 more than a buffet. 죽여주잖아 like a buffet.
ผมว่าโมเดลนี้กำลังดูดีอยู่แต่ว่าเพื่อนไม่มีเงาเพื่อน มันแย่ คือถ้ามันในซีนที่แบบมันไม่เห็นเงามันก็ดูช่วยได้อยู่คือแบบใช้ความมืดเพื่อเอามากลบความเหี้ย <laughs> ตรงตรงลงไปปะ โอเค อาริ โอเค ผมว่ามันก็ดูโอเคอยู่นะมันก็พอไปได้นะถึงท่อนนี้นะครับยังไม่ดูท่อนต่อไปเลย โอเคไม่ดีแล้วครับผม <laughs> เงาไปไหนครับผมเงาเพื่อนเงาของเงาก็พอไม่เราต้องอะไรก็ได้ของเงาก่อนเพื่อน โอ้โหอย่างโดดนะครับบอกเลยว่า lighting <laughs> ไม่ผ่าน <laughs> เงาไม่มี วู้ฮู้มองไม่เห็นเว้ย มาแล้วว่ะโซโล่ เอออะไรวะเนี่ย what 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 เอาจริงในทีวีที่ผมดูในตอนวิธีเปิดอะ มองไม่เห็นเว้ยมองไม่ทันเพราะแม่งมืดเกินไปเดี๋ยวนะมันคืออะไรอะ โย่ โอเค เหมือนในห้องประชุมประมาณว่าแบบเราทำไงให้โมเดลของไคสะนะครับมันดูแบบโดดเด่นดีคือแบบน่าจะประมาณว่าเราน่าจะให้ไคสะเนี่ย backflip แม่งเลยนะครับน่าจะเจ๋งดีก็เลยเอามาเป็นแบบนี้ วู้ฮู้ <laughs> ตอนแรกนะผมยอมรับเลยนะว่ามองในทีวีคือแบบมองว่าเป็นอาคาริด้วยซ้ำนึกว่าจะเป็นโอ้นี่มัน shuriken flip หรือเปล่าคือแบบอ๋อมันใช้ท่าทางจากในเกมออกมาเป็นการแสดงได้คือแบบแม่งเจ๋งแต่นี่คือ ไม่ work <laughs> เพลงอะผมว่าโอเคมันก็ฟังเพลินๆดีนะจริงๆผมก็ไม่ได้อะไรกับ KDA หรอกนะครับผมว่าท่าที่เขาออกแบบมามันไม่เหมือนกับปี 2018 อะในการแสดงนะแล้วมันดูแปลกๆยังไม่รู้อ่ะแล้วก็โมเดลคือแบบแม่งเหมือนปั้นมาด้วยแบบความละเอียดแบบ 480p อะไรเงี้ย มันแตกๆมันลอยๆอะไรเงี้ยไอ้ก็ไคสะในวิธีเปิดนี้กับไคสะใน Cinematic Warriors นะครับต่างกันลิบลับเลย
Way 感觉犹如海浪的味。
อันนี้คือเขาตั้งใจขายเซราฟีนมากเลยใช่ไหมโอ้โหยังแตกเลยไม่ my god เค โอ้ผมแตกอ๋อ my god ไม่นะ render ไม่ดี นะครับวิธีแก้ปัญหาในการดู Worlds พิธีเปิดปีนี้เนี่ยก็คือดูมืดๆนะครับแล้วก็ดูมุมไกลๆจะดูดี เนี่ยดูดีดูดีเห็นไหม ใครสาบเพื่อนmy god เนนเนนเนนเน เนนเนนเนนเน เควะแม่งมันว่ะ แล้วมาดู ผมไม่ชอบท่านี้เลยอะท่าอะไรอะ ไม่ชอบเลยอะไม่รู้อะมันไม่เท่อะ ท่อนนี้ดีผมชอบ ท่อนนี้ผมไม่ชอบก็คือไอ้ท่อนที่แบบเขาแสดง perform ในเพลง KD นั่นแหละผมว่ามัน hard sell ไปหน่อย มันเดียเฟี้ยวอ่ะโคตรเท่อ่ะทีมในตำนาน Welcome to the Welcome to the ดีนะเขาเปิดเป็น backing track นะครับไม่ได้มาร้องสด ถ้าใครจำปี2018ได้นะครับ Welcome to the แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการแสดงการต่อสู้แบบเนี้ย ไม่รู้ว่าผมว่ารู้สึกมันเชยไปแล้วนะในปี2020แต่มันก็ดูเพลินดีเวลาดูย้อนหลัง แต่แค่มัน <laughs> เข้าใจไหม bro รอยตีนนะเพื่อน มันแบบอ๋อ it hurts มันเจ็บอะแบบ รอยตีนอะเห็นไหมรอยตีนอะรอยตีนอะเพื่อนๆรอยรองเท้าครับผม cringe มันโอเคนะผมชอบ แต่แค่ผมว่าเขา เรียงปีผิดทำไมอะในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าปีไหนใครได้แชมป์ใช่ไหมนี่ปีแรก Fnatic แล้วทำไมปี2เพื่อนเป็น SKT ติดกันนะทั้งนี้ควรเป็น TPA SKT Samsung SKT SKT Samsung อะไรเงี้ยคือเขาพยายามที่จะเขาเรียงจากออเดอร์เรียงตามอะไรดีกว่า ตามสีก็ไม่น่าใช่เรียงตามจำนวนที่ได้แชมป์ก็ไม่น่าใช่เพราะ SKT ติดกัน2ปีแล้วไอ้นี่มาอยู่โดดเดี่ยว1ปีก็แปลกๆ Warrior ครับ เพลงในตำนานที่ ก็ยังลบออกไปจากหัวคนเล่นหลีกไม่ได้นะครับ <laughs> ทั้งที่ผมมองว่ามันเก่าแล้วว่าเปลี่ยนเพลงบ้าง เปลี่ยนเพลงฟังบ้าง ที่ผมยิ้มนะครับ คือ เข้าใจไหม เวทีโคตรสวย พิธีเปิดกำลังจะถึงฉากกับไคลแม็กซ์แล้วนะครับ แต่ถ้วยรางวัลไม่มีการแบบมีไฮดรอลิกขึ้นมาจากใต้พื้นเวทีนะครับ ทำไงครับ ถือมาครับผม What <laughs> คือเพลงส่งแล้ว เพลงส่งคือแบบกลองรัวและ snare ครับผมตุ๊ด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 เดินถือมาครับผม เข้าใจไหม จริงๆเขาไม่ต้องโชว์ กล้อง ช็อตซีนที่เขาแบกออกมาก็ได้อะเขาตัดมาตรงนี้เลยก็ได้อะแล้วมันจะดูดีมากเลยอะเพราะว่ามันมีจอในกระเป๋าไอ้หลุยส์วิกตองนี่ด้วยอะ มันจบสวยเห็นไหมถ้าไม่มีฉากแบกถ้วยออกมา กับไม่มีการเรียงแชมป์ผิดปี ผมชอบเพลงนี้มากเลย ตอนแรกผมคิดแบบ low-key นะว่าเชี่ย ร้องนำ A Day to Remember มันจะมาร้องปะวะแต่ไม่น่ามามั้งนะครับติด quarantine โควิด ท่อนนี้ดีผมชอบเพลง Take Over มากนั้นในปีนี้ ผมว่ามันใหม่ มันมีความแบบ สนุกสื่อถึง World มีเกมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เวทีสวยมากผมชอบมากเลยการออกแบบ ยกเว้นด้านหลังที่มีรอยตีนนะครับ ตอนนี้ชอบมาก มีเนื้อเพลงขึ้นมา เป็น AR นะฮะ We're taking over yeah คือที่จะบอกก็คือไอเนื้อเพลงที่มันออกมาเป็น AR ที่มันเป็นอยู่ติดหน้าจอเนี่ยผมว่าเขาน่าสามารถที่จะเล่นอะไรให้แบบมันว้าวได้มากกว่านี้นะครับ เช่นเหมือนกับในปี 2018 ที่แบบมีอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ๆจาก AR จากKDA ที่เป็นตัวเนี่ย เข้าไปในรูหนอนนะครับ เข้าไปเป็นวิดีโออะไรเชี่ยอะไรไม่รู้แบบมันยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่นี่คือแบบมีเทคโนโลยีมีความสวยงามของ Art Direction แบบนี้แล้วผมว่าเขาน่าจะทำอะไรได้เพิ่มมากกว่านี้อีกนะ ท่อนนี้สวย สิ่งที่ตัดมาในการ แนะนำ ทีมกับผู้เล่นที่เข้ารอบชิง ผมว่าเท่มาก อันนี้ดีผมชอบ ถ้าให้รู้ว่ามันเป็นแบบวิดีโอที่ record มาก่อนนะ <laughs> ที่เขาไม่ได้ถ่ายสดที่เดินออกมา เพราะว่าเขาต้องมาเตรียมตัวเพื่อให้นักแข่งเปิดตัวแบบเป๊ะๆคิวเป๊ะไงอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีพลาด แล้วก็ผม low-key นี่ครับคิดกับเฮียโก้ว่า เฮ้ยเชี่ยถ้าเกิดว่านักแข่งมันอยู่ในไอ้กล่องที่ไอ้คนตีวงดุริยางค์กองแท็กเนี่ย ออกมาจากไอ้แท่นข้างล่างผมว่ามันเท่มากเลยเหมือนกับในยูเกียนะครับ <laughs> ที่แบบอยู่ในกล่องแล้วเปิดออกมาปึ๊บBlack Magician อะไรอย่างงี้ ว้าวเนี่ยโอ้ว้าวว้าวมาก อันนี้คือแบบผมโคตรขนลุกเลยแล้วแม่งโคตร คอนเซปต์ดีมาก execute ออกมาได้ดีมากคือยิงลำแสงขึ้นไปด้านบน เปิดกระเป๋าออกมาเป็นถ้วย Summoners Cup
在以后，除了说傻子，还有其他吗？我左右。
แล้วรู้สึกว่าพอยิงแสงขึ้นไปแล้วทั้งเมืองไฟดับใช่ไหมอันนี้ไง คือแบบเชี่ย
哪怕太迟
คือถึงรู้ว่ามันเป็นแบบ visual effect นะแต่ว่าคือแบบ
I know the harder you
มันพอแล้วอะแค่นี้คือพอแล้วเข้าใจปะ
top of the mountain, too many bodies to count. I've been through it all.
ดูดิคือแบบมันโคตรสวยอะแล้ว คือมันเป็นคอนเซปต์ที่ง่ายนะแต่ว่ายังไม่เคยมีใครทำเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับคือแค่ เอา retouch ให้มันมืดทั้งเมืองแล้วเราก็ ใส่ แบรนด์หรือว่าใส่โปสเตอร์ของอีเวนต์นี้ลงไปในจุดต่างๆให้มันดูดีในระดับแบบเมืองอะ ผมว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ง่ายมากแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะถึงช็อตนี้ อาจจะไม่ได้ปิดจริงไม่ได้ปิดไฟจริงก็โอเคแล้วใครมันจะบ้านะไปปิดไฟทั้งเมืองได้นะครับแต่อันเนี้ยคืออะไรทำไมเพื่อนทำ AR โลโก้ทีมแบบลอยขนาดนี้เพื่อน คือ โอเค โย่กาลิโอ Hero Entrance boy ไหนกาลิโอใน cinematic ครับผม <laughs> คือโอเคนี่คือกาลิโอใน cinematic แต่ว่า คุณภาพเนี่ย คุณภาพไม่ได้อะนี่เห็นปะ <laughs> บินกลับ โย ไปก่อนจ้า see you nerd ผมให้จะเดี๋ยวให้ดูแบบง่ายๆสำหรับใครยังที่ไม่เคยดูในปี 2018 นะสำหรับในเรื่องของเทคโนโลยีของการใช้ AR แบบ โคตร realistic เลยที่เกาหลีที่เขาเคยจัดมานะครับนี่ครับแค่ฉากเขาดาวนะครับก็ว้าวแล้วอ่ะ นี่ครับ นี่คือ original นี่คือคุณภาพครับ ว้าว get ว่าคือถ้าใครอยู่ใน Viewing Party ในปี 2018 กับผมนะฮะจะบอกเลยว่าทุกคนไม่น่าจะคาดคิดมาก่อนแล้วก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าแม่งจะทำออกมาแบบนี้ได้อะคือเขาจะอยู่ว่าการทำแบบกราฟิก Visual Effect เนี่ยมันต้องมีความละเอียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าแค่พิธีเปิดแบบนี้ ใช้ตอนกลางวันแบบแสง lighting ที่คือใช้แสง outdoor นะครับแล้วคือมันควบคุมแสงยากมากในการออกแบบอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่านี่คือเขาทำออกมาได้แบบดีมากนะครับ ดูดิคือ นักร้องตัวจริงนะครับ เล่นกับ AR ได้แบบโคตรเนียนสัดส่วนแม่งเป๊ะมากอะนะครับ
I'm so cold. When I move that way, you gon' be so blown. I'm the realest in the game.
อ่ะ เชื่อมีหายตัวด้วยอ่ะเท่อะ ดูอาริดิครับอาริ นี่คือแม่ของจริงอะนะครับของอีเวนต์นี้ <laughs> ดูเงาดิคือแบบมันโคตรเหมือนจริงอ่ะบนพื้นอะคริลิกอ่ะเพื่อนๆ2019นี้ทุกคนบอกว่าเอ้ยมันดูธรรมดาธรรมดาถ้าเทียบกับปี2018นะครับแต่ถ้าเทียบกับปีนี้ล่ะผมว่านี่คือมันยังคงอยู่ในมาตรฐานของพิธีเปิดของ Worlds นะ แค่ Echo อะนะครับ และอย่าลืมนะว่าเทคโนโลยีแบบโฮโลแกรมแบบนี้เนี่ยคือทุกคนในสนามคือเห็นกับที่ตาเราเห็นใน stream ด้วย ดังนั้น ประสบการณ์ของคนดูในที่จริงกับคนดูในหน้าจอเหมือนกันครับผม แถมในหน้าจอ น่าจะดีกว่านิดนึงด้วยก็คือจะได้เห็นแบบตัวคนชัดๆใช่ไหม
Benz like a Volvo. Your best stuff looks like my words. Synapses fire and birds. Got the whole crew with me, but I don't damage. You know we ain't F. I ain't gon' set it again, but this is my time. Better look
ดูดิ แค่เนี้ยแค่โฮโลแกรมแบบ เปลี่ยนที่ นักร้อง ก็แบบ ว้าวว้าว เข้าใจไหม เท่นะ คือ พี่โอมาแค่นี้ก็แบบว้าวเลยคนไทยใช่ไหม ฮาเซโย
Don't mean you stuck on rewind. You should go sleeping on mine. Wait, you got your back up a climb. When I damage your delicate spine, please don't act out, shine surprise. They be like, what you mean? What is your
ดูที่ถ้วยครับผม ดูดิคือ แบบว้าว้าแล้ว ดูการเรียงปีที่ถูกต้องนั่นสิครับนี่คือเหมือนกับนิพพานของดีไซเนอร์เลยนะคือแบบการออกแบบทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลที่ไปที่มาที่ไปใช่ไหมและนี่คือแบบมันใช่อ่ะนะฮะ แล้วดูการใช้ อุปกรณ์ได้อย่างคุ้มค่านะครับ นะครับเปิดทีมมาแข่งครับผม คือแค่นี้ก็ไม่ต้องมี <laughs> ไม่ต้องมีแบบอะไรบินมาแบบอะไรไม่รู้เลอะเทอะนะครับเข้าใจไหมผมว่าแค่นี้อะไรที่มันง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ได้ดีผมว่ามันดูเพลินน่ะแล้วกันสำหรับคนดูอย่างผมนะ ผมอาจจะคิดเยอะไปหน่อยในมุมของคนที่เคยทำงานในด้านอีเวนต์หรือว่า live stream อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือการที่เห็นวิธีเปิดใน Worlds ปีนี้แล้วน่าจะผิดหวังกันมากเหมือนกันนะ ผมก็พยายามคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเพราะโควิดเขาอาจก็น่าจะให้อภัยได้หรือเปล่าวะผมคิดอีกมุมนึงนะว่าเอ้า ก็โควิดไงคือมันเป็นการทำงานแบบออนไลน์แล้วคือมันควบคุมจากทางฝ่ายเดียวได้คือให้คนใน stream เห็นฝ่ายเดียวก็ได้ใช่ไหมดังนั้นผมมองว่ามันก็น่าจะ ไม่มีข้อแก้ตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นงานดิจิตอลงานดิจิตอลมัน แทบจะพลาดไม่ได้เลยอะนะครับมันไม่ใช่งานอนาล็อกที่เป็นฟิล์มที่แบบอ้อฟิล์มเจ๊งมันแบบ ฝนตกอะไรอย่างนี้ผมว่ามันอ้างแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับปีนี้ก็น่าจะ ให้ไปสัก5คะแนนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้นี่คลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละนะครับนี่คือมาเสนอทัศนะให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมคิดไงกับพิธีเปิด Worlds ปีนี้นะครับจากที่เห็นในจอมืดในห้องที่ดูด้วยกันแบบวิ่งปาร์ตี้นะครับมันดูดีนะแต่พอเวลามาเห็นภาพจริงๆแล้วคือแบบ no นะครับโอเคเจอกันใหม่กันในวิดีโอหน้าครับผมอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่จริงๆแล้วนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย